ทำไม ทำไม อย่าลืมว่าไอ้พวกเนี้ยคือคนที่แพทองธารเสนอไปนะจริงๆเขาเสนอไปหลายคนนะแต่ศาลเลือกมาแค่2อะ เลือกฉัตรชัย ก็เราก็ไม่รู้ศาลเขาเลือกเพราะอะไรนี่ตอบไม่ได้ไม่กล้าตอบเหมือนกันนะแล้วก็อีกอันนึงก็คืออย่างที่บอกอะ จะมีการแถลงทั้งหมดเนี่ยจะปิดคดีเนี่ย ถ้าคุณไม่มา21แล้วผมไม่แน่ใจว่า วันที่21เนี่ย ฉัตรชัยเขาไม่ไปก็ได้นะถ้าเขาจะไม่ไปอะก็เขามีสิทธิ์จะไม่ไปนะ
อืม
ถ้าเขาจะไม่ไปเขาก็ไม่ไปก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามไอ้บทสรุปของเหตุการณ์เนี่ยมันจะไปจบวันที่29นะครับ29สิงหา โดยที่ เรียกอะไรดี คือ29สิงหาเนี่ย ศาลจะนัดฟังคำแถลงหรือคำวินิจฉัยเนี่ย15 นาฬิกาคือบ่าย 3 โมงอ่ะนะทีนี้ก็ หลายคนก็มองกันว่าเอายังไงดีแพทองธารจะทำตามทักษิณไหมนะครับ เพราะว่าตอนทักษิณตกคดีซุกหุ้นเนี่ยนะครับแล้วก็นำมาสู่วาทะที่ยังไม่มีใครลืมก็คือบกพร่องโดยสุจริตอะไรประมาณนี้นะครับอันนั้นก็ต้องถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นตราบาปของศาลรัฐธรรมนูญมาจนถึงปัจจุบันนี้ อย่าลืมนะครับวันนั้นเนี่ยทักษิณถูกศาลรัฐธรรมนูญมีมติเมื่อ 18 มกราคม 2544 ใช่ไหมโดยที่คำร้องในยุคนั้นคือปปช.เป็นคนร้องนะครับเดี๋ยวนะแป๊บขอหยิบเอกสารแป๊บเดียว
อืม ฝนตกนะครับผู้ชมครับ
มาละ เดี๋ยวกลัวผิดโอเค
นี่ตกเลยเนี่ย
ไม่เอ้ยมาแถวนี้ไม่ตกว่ะนะมืดๆเอ้ยนี่กี่นาทีแล้วอุ้ยแป๊บเดียวได้อีก5นาทีก็เขาก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยปปช.เป็นคนร้องนะกรณีที่ทักษิณเนี่ยจงใจยื่นบัญชี พูดง่ายคือ ยื่นบัญชีอันเป็นเท็จเนี่ยที่ไปซุกหุ้นไว้กับคนรับใช้คนรถขี้ข้าต่างๆนานาอะไรพวกนี้ ตอนนั้นเนี่ยที่ซุกหุ้นไว้อะ มูลค่าประมาณ 2,000 กว่าล้านนะในปี 44 นะ 2,000 กว่าล้านแล้วก็ถูกตัดสินว่ามีความผิดใช่ไหมครับแล้วก็ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยพรรคเพื่อไทย no ตอนนั้นไม่ใช่พรรคเพื่อไทยพรรคอะไรวะ ไทยรักไทยก็โอ้ยแบบได้คะแนนเสียงมาท่วมท้นอะไรประมาณเนี้ยสุดตอนนั้นได้ตั้ง248อ่ะ248ก็โอ้โหแบบโคตรเยอะเลยแล้วก็ตอนนั้นทักษิณก็กำลังจะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีใช่ไหม
ใช่
ถ้าสมมุติถ้าหลุดจากตำแหน่งเนี่ยโอ้โหตอนนั้นแบบทุกคนก็จะเป็นอัศวินควายดำควายเดิมเลยโอ้ยแบบหลงไหลคลั่งไคล้กันชิบหายอะนะ หมอเสมยังบอกอัศวินควายดำ สุรักษ์ศิวรักษ์บอกโอ้ยตอนนี้มันจะดีแล้วมึงแบบโอ้ยภูมิธรรมเป็นพวกเข้าป่าออกจากป่าจะมาช่วยทักษิณทำงานอะไรประมาณนี้แล้วเป็นไงตอนหลังมึง ทีนี้ก็เอาเป็นว่าตอนนั้นเนี่ยถ้าพ้นจากตำแหน่งอ่ะ ก็ต้องพ้นจากตำแหน่งไปเลยแล้วก็ไม่สามารถจะดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆเป็นเวลา5ปีนะในยุคนั้นนะครับอันนี้มันเป็นรัฐธรรมนูญในปีตอนนั้นปีไหนวะปี40จำได้ไหมตอนที่มีการชูธงเขียวธงเขียวแล้วก็มีการทำรัฐธรรมนูญขึ้นมาแล้วก็เป็นรัฐธรรมนูญที่บอกว่าดีที่สุดฉบับหนึ่ง2540อ่ะแต่ว่าก็สุดท้ายก็ใช้ได้ไม่เท่าไหร่หรอกนะก็กลายเป็นพอ ทักษิณก็มีความพูดง่ายๆคือชะล่าใจมากในสภานี่ก็แบบโอ้โฮแบบ ทุกอย่างไม่ฟังสภาเลยอะนะครับแล้วก็จนวันที่18มิถุนายนเนี่ย 18มิถุนายน44อะทักษิณเขาก็ไปยื่นปิดคดีด้วยวาจาเขาเองอะที่ศาลรัฐธรรมนูญอะเขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรเป็นเท็จเขาไม่ได้ปกปิดเขาไม่ได้อะไรเลยเขาบอกว่าเขาอ้างแบบนี้เว้ยแบบฟอร์มของการแจ้งภาษีทรัพย์สินเนี่ยมันไม่ชัดเจน
อืม
โอ้โฮมึงคิดดูนะคนแบบทำธุรกิจตั้งเป็นหมื่นล้านพันล้านแสนล้านเนี่ยบอกว่าเอกสารไม่ชัดเจนมึงเชื่อไหมล่ะน้า แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาอ้างแบบนี้เขาบอกว่าไอ้ฟอร์มการกรอกเนี่ยมันไม่ชัดเจนเลยทำให้เขาสับสนมากแต่ที่สำคัญคือตอนหลังมันก็เช็กได้ไงว่ามึงเอาไปซุกไว้ที่คนใช้เลขาอะไรเต็มไปหมดเนี่ยแล้วก็เขาบอกว่าเมื่อเอกสารมันไม่ชัดเจนเนี่ยเขาเลยกรอกผิดกรอกถูกเลยกรอกไปเอาไปไว้ที่คนใช้เสียเลยแล้วก็เลยมากลายเป็นคำบอกว่าบกพร่องโดยสุจริต แล้วก็มีเรื่องราวไปถึง กมลทองธรรมชาติซึ่งตายไปแล้วนะครับก็ต้องบอกว่าแต่ตอนนั้นเนี่ยน้าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมันมีตั้ง15คนใช่เปล่าวะยุคนั้นเนี่ยมันไม่ใช่เท่านี้นะน้าผมจำได้มันเยอะมากอะ
ใช่ใช่ คณะใหญ่ มีนักกฎหมายคนไม่เหรอจำได้ป่ะ
นึกออกก็ใช่ไงตอนนั้นมีอาจารย์ประเสริฐอะไรหลายคนแต่ตอนนั้นน่ะศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้มีเท่านี้นะผมจำได้ว่ามันไม่ใช่9คนนะเว้ยน้า
เออ
มันมีเป็น10กว่าคนน่ะแต่จำตัวเลขไม่ได้10เท่าไรไม่รู้อะ ซึ่งอย่าลืมว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โฮแบบ กว่าจะ grouping ได้อะมันก็ แล้วยิ่งเยอะเนี่ยยิ่งเยอะเนี่ยโอกาสในการที่จะแทรกเข้าไปซื้ออะมันง่ายนึกออกไหม คือน้อยเนี่ยบางทีมันก็ซื้อยากนะเพราะว่ามันแต่ว่าโอเคถ้ามันจะซื้อจริงๆก็ซื้อได้หมดอะอ๋อเจอแล้วใช่ๆตอนนั้นมี15คนตอนนั้นมี15คน
อืม